ใส่หมาก ใส่หมากอ้อยมันก่อน ใส่ทั้งสองทางเลยเนาะ พอดี พอดีมันบินมาเด้ ไปแล้ว ไปแล้วทุกคน สองเด้ เด้ โอ้ ไปแล้ว ไปแล้ว
สบายดีเนาะ FC หมดทุกคนทุกคนเด้อ FC ใหม่ FC เก่า มื้อนี้สิเอานกเนี่ยไปเกาะเบิ่งเนาะ สิไปเกาะต้นไม้ต้นนั้นเบิ่ง ต่อ เกาะลัดมันเนาะ เกาะลัดตอนเช้า มื้อนี้ก็พัดลมพัดวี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 ดลงมา มาอยู่เด้ สวยมาคือสิแฮงลมนะ สิลองไปเกาะเบิ่งเนาะ บ่ได้เกาะหลายมื้อแล้ว ลองเบิ่ง จักไม้เฮาเกาะมื้อนั้นเฮาถิ่มเสร็จ แดดกำลังออก พวมตะเว็นขึ้นนะ ลองมาต่อลัดมันเบิ่งเนาะ ต่อลัดนก ต่อแต่เช้าเบิ่ง ก็บ่เช้าเฮงปานใดมื้อนี้ ปะแดดออกเลย เกาะขึ้นทุกคน เกาะขึ้นสูงกว่าเก่าเนาะ มื้อนั้นเฮาต่อเคยได้นี่ เกาะอยู่ง่าตัวนี้ ง่าต่ำๆ ตัวนี้ บัดนี้พุ้น เกาะขึ้นเทิงพุ้น เสียแต่พัดลมมามัน ย้านแต่มันตกเนาะ ยินอยู่เด้ทุกคน มาทางพุ้นน่ะ ยินเสียงมันฮ้องอยู่ ฝั่งห้วยทางพุ้นน่ะ พุ้นไปยืนเบิ่งแถวเฮือนพุ้นก็เห็นเนาะทุกคนเด้ เพราะต้นไม้ต้นยืนต้นเดียว ยืนกระโดอยู่หั่นแหละ อยู่กลางสวนเลยเนาะ เฮาเกาะไว้ ถ้าแต่นกมาเบิ่ง มื้อนี้เฮาเอาไม้อันนั้นนะ เกาะขึ้นเอาสูงเนาะ ตอนเฮาได้อันเฮาเกาะต่ำ พอแต่เฮายื้อถึงนะ บัดนี้เฮาเกาะขึ้นเทิงพุ้น กลางกกมันเลย ถ้าลุ้นนำกันเบิ่ง นกป่าสิมาบ่มื้อนี้ พอยินเสียงพุ้น ทางห้วยพุ้น มาเฮือนนะทุกคน เฮาต่อก็อยู่หั่นนั่นนะ ป่าหลังเฮือนทางนั้นเนาะ เห็นนกมาก็เบิ่งก็เห็น เดี๋ยวตอนนี้มาเฮือนเนาะ พาทุกคนมาเบิ่งนกอันนี้ โอ้ย มื้อเช้าตุ้มตัวนี้ตก น็อตมันหลุดนะ น็อตวางขอเกาะกับมันนะ เฮาจับออกมาตกปีนเลย เบิ่งมันสิแห่บ่ เพราะมันตกนะ มันตกปีนเลยเนาะตุ่มตัวนี้ น้ำสะเปียกหมด คือเหงาอยู่บัดนี้ มันตกนะเปียกหมดเลย อันนี้มันหลุด ถึงนี่ หลุดเนาะมันหลุดออก ก็ยังบ่แห่อยู่ ยังใคร นกใส่พะเนียดได้หมดเนาะ อยู่ในก็ยังสามตัว ยังสามตัวอยู่เด้อทุกคนอยู่ในนี้เนาะ แต่จึงลุ้นจึงตอบนะ อ๋อยังต่ำอยู่บ่เศร้าตัวนี้ ตัวเขาลกห่าง จากห่างมันป่งหรือยังช่วงนี้ ยังตัวหนึ่งอยู่ทางหน้าบ้านเนาะทุกคนเขาเกาะไว้พุ่นตัวกงเขียว หัวมันแตกเห่งเลยตัวบ่มีห่างนะ มันต่ำตลอด แล้วยังเบิ่งเนาะทุกคนว่ามันมาบ่นกป่าเกาะไว้อยู่พุ่นแหละทุกคนนกป่ามาแล้วแต่มันยังอยู่ลุ่มพุ่นอยู่ลุ่มทางพุ่น นกต่อเฮาแวกแวกแวกกับนกตัวอยู่เฮือนนี่ นกป่ามามันเฮ็ดเสียงแนวนี้นะ นกเฮาเกาะทางพุ่นแหละเบิ่งทางนี้ก็เห็นเนาะกกไม้ตัวพุ่น ยังอยู่ลุ่มพุ่น จับมันจับแถวใด ยินแต่เสียง ยินเสียงมันแถวลุ่มนี่แหละ ประมาณแถวพุ่น เด้ มาแล้วอยู่แถวลุ่มพี่ทุกคน มาตัวเดียวเนาะ เบิ่ง อยู่แถวป่าไม้ใหญ่ๆฮะนะ แวกแวกอยู่ มันมาตัวเดียวมันบ่เนี่ยห้องแบบนี้ เฮาสิพาทุกคนไปเบิ่งเนาะมันฮ้องอยู่ลุ่มพุ่นนะทุกคน ก่อนมันสิขึ้นมาหานกเฮาเกาะไว้อยู่พุ่นนะ ไปเบิ่งเนาะ มันมาแล้วนะคือยินเสียงหลายๆมันกำลังมา เจาะเบิ่งทางพี่ บ่เจาะเบิ่งเนาะอยู่ทางอยู่เฮือนเนาะ นกต่อเฮาก็ฮ้องกันอยู่ มันมาทางนี้ทุกคน ป่าทางลุ่มนี่
มาดักเบิ่งมันสิขึ้นไปหานกเฮาเนาะทุกคน ห้องจนนี่ห้องอยู่นี่ เด้ห้องอยู่แถวนั้นทุกคนเด้ แคมห้วยน้ำมันบินมาแล้วบินมาแล้ว บินมาแล้วทุกคน นี่มันสิมาจับต้นไม้ใหญ่อยู่นี่แถวนี้นี่ เด้ บินเข้ามาบินเข้ามาเลยนะ จากนั้นมันก็บินผ่านขึ้นนี่เนาะนี่ไปหานกเฮาเทิงพุ่น มันเริ่มบินเข้ามาแล้วกกไม้ใหญ่ตัวนั้นมันยังอยู่หลังกกไม้ใหญ่อยู่สุมไผ่ตัวนั้น เด้ บินไปพุ่นตัวนึงแล้วบินไปตัวนึงแล้วบินไปตัวนึงแล้ว หุ่นลงไปเล่าแล้วหุ่นไปสองตัวแล้วสองตัวแล้วทุกคนไปแล้วสองตัวแล้ว สองตัวแล้ว มันลงไปเล่าแคมเอาเกาะนกเนี่ย เกาะนกเบิ่งอยู่นี่ก็เห็นเนาะ ไปแล้วสองตัว ยังห้องอยู่ทางหลังเขานี่อีก จับอยู่พุ่นตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งลงไปเล่าฮัดไปเลยลงไปเล่าฮัดตัวหนึ่งยังจับอยู่พี่ ยังงอยตัวโปดอยู่เลยทุกคน ก็ไม้เนี่ยตัวกอน้อยฮะตัวฟุต สองตัวได้เนาะอยู่สองตัวลงอยู่พี่ตัวหนึ่ง บินไปจับอยู่พุ่นเลย บินไปจับก่อเขาก็นกอยู่ทั้งพี่ทุกคน มันยังจับอยู่พุ่นอยู่ บินเข้าไปจับแล้วตัวหนึ่ง บินเข้าไปจับก่อเขาเกาะนกแล้วตัวหนึ่ง นี่คอยดองลงแล้วทุกคน เบิ่งอยู่นี่ก็เห็นนะก่อเขาเกาะนกนะพุ่น นี่มันคอยดองลงดองลงเลยแต่เฮาบ่มีมากใส่เด้ไปอีกตัวหนึ่งเบิ่งโอ้ โอ้ทุกคน ทางห้วยน้ำพี่ก็มันไปพุ่นนะกำลังไปทางพุ่น ทางพี่ก็ยังกำลังมาอยู่พี่ ทางห้วยน้ำก็มี ลุ้นเบิ่งวังนกเฮาต่อนี่เนาะ เพราะว่ามีตัวหนึ่งลงไปหานกต่อเลยนะ ยังยินเสียงมันฮ้องอยู่ทุกคน มาเจาะเบิ่งเนี่ยแถวเนี้ย พอเจาะเห็นอยู่นะ โอ้ เบิ่งอยู่ยังเห็นอยู่ตัวหนึ่งจับอยู่ว่างไม้ตัวพุ่น หน้าก็ไม่แท้พุ่นเนาะ นี่ ก็ยังหลายตัวอยู่ มันบ่กล้าเข้าหานกนะ เจ้ามันเป็นหยังเนี่ย จอบแคมเฮือนหลังนี่ทุกคน โอ้นกเฮาเกาะอยู่ นกป่าอยู่แถวไหนฮะ กี้มีตัวหนึ่งนะลงไปนะ บินวนไปวนมาเลย มาจับปลายตัวนี้บัดนี้ทุกคนนี่ จังมันยังจักตัวเนาะ พอยินเสียงคือยังสองตัว เอาสองตัวแล้วตัวหนึ่งยังอยู่ลุ่มกำลังขึ้นมา มันหากินมากนะนกนะ มันจึงบ่อยากลง ไปหานกต่อนะ นกต่อเขาบ่ได้ใช้มากเลยมันบ่ลง ตัวใหญ่ตัวงามอยู่เนาะ ปลายไม้ตัวนี้ จ้ามันเป็นอะไรทุกคน บินเข้าบินออกบินเข้าบินออกหนีแล้วบ่บัดนี้ เมื่อกี้มาจับอยู่นี่ปลายตัวนี้บินไปเลย อ๋อ เออเด็ดโอ้ยมาจับอยู่พี่ บินมาจับอยู่พี่ทุกคนนี่นี่ บินไปปลายไผ่เลย นี่ เอากระเดียวมันหนีแล้วทุกคน กระเดียวมันหนีแล้ว จับอยู่กอไผ่นี่ เมื่อกี้เราเห็นตัวหนึ่งอยู่พี่เราเชื่อมันหนีหมดนะแทนมาจับอยู่นี่ตัวหนึ่ง นี่ ยังจับอยู่ป่าอยู่กอไผ่นะ เป็นน้ำมันบุมีมากเลยเราสังเกตนี่เนาะทุกคน แบบมันไปย่องอยู่เทิงหัวตุ้มเลยนะ นี่มันมากินมาขี่นี่เฉยมันเขากินมาขี่ในกอไฟ ตัวหนึ่งลงไปลุ่มพุ่นละตัวหนึ่งทุกคนตัวหนึ่งยังอยู่นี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 ่ นี่นี่บินไปพุ่นเลยออกบินไปพุ่นเลย มาโอ้แอร์อยู่เนาะนกอันนี้ เอากระเดียวมันหนีมาได้เมื่อกี้มันอยู่นี่นะมันบินเข้าสุมไผ่ฮะ ตอนนี้บินออกพุ่นไปจับงอยแถวพุ่นละ ตัวหนึ่งลง ลุ่มดงพุ่นละตัวหนึ่ง มันมาเป็นคู่นะ สองตัวนี้มาบัดท้ายหมู่เนาะ
ทุกคน ตอนนี้เราเลยย้ายมาสิเกาะบอนใหม่เนาะเกาะบอนมันมาเมื่อเช้านะ ใส่หมาก ใส่หมากอ้อยมันก็ ใส่ทั้งสองทางเลยเนาะ เอาสิเกาะขึ้นนี่นะ เกาะไว้นี่ ถ้าเบิ่ง ช่วงตอนแรงพุ่นเลยเนาะ ไปเอาขึ้นเกาะก่อนเนาะทุกคน ไม้ก็เอามาแล้ว เกาะขึ้นไว้เลยเนาะ เกาะอยู่เทิงมันมาอยู่แต่บ่กล้าโตนบัดนี้เขาใส่หมากนะ ถ้าเบิ่งมันยังสิมาบ่เอา หอมแต่อยากกินหมากได้บัดนี้ นกตัวนี้ ลมก็เริ่มมาแห้งเลย
เสียงนกหลายแท้ทุกคนอยู่ลุ่มพุ่นนะ วังตุ้มเฮาพุ่นนะ เฮาว่ากำลังสิลงไปเบิ่งแล้วบ่นี่ พุ่นฮ้องจนสนั่นเลย ตอนนี้ก็แรงเลยได้เอาปะไว้แต่เช้าพุ่นนะ พุ่นฮ้องจนสนั่น จับมันเข้าไปหานกต่อเฮาบ่ นกต่อเฮาปะอยู่ลุ่มพุ่น เด้ ฮ้องทั่วเลยแถวนี้ เฮามาแต่โดนเลยนะทุกคน ขึ้นมาแต่ตอนเฮาย้ายไปบ่อนที่สองเนาะเกาะพุ่นเด้ พุ่น ฮ้องจนทั่วเลยบัดนี้ แถวลุ่มพู้น ฮะ แถวเทิงนี่ก็มีนะ มันขึ้นมาจนทั่วหมดเลย เด้ๆ ทุกคน เด้ๆ เอ้า มันคือมาแนวนี้ เจ้ามันไปหานกเฮาแล้วพุ้น สามโต มานี่แล้ว สามโต เด้ เด้ๆ อีกตัวหนึ่งทุกคน บินมาแล้ว บินมาแล้ว เด้ โอ้ ห้าวสุด มีแต่ตัวห้าวๆ ทุกคนเด้ บินมาจับแล้ว บินเข้ามาจับแล้ว บินเข้ามาจับแล้ว เนาะ เนาะ เด้ๆ มาอีกเลย ห้าตัว ยังอีก ยังอีก เฮาว่าสิลงไปยามตุ้มแล้วเนี่ย พอดี พอดีบินมาได้ ไปแล้ว ไปแล้วทุกคน สอง เด้ๆ โอ้ ไปแล้ว ไปแล้ว บินเข้าไปเฮือนเลยเด้ โอ้ พุ้น พุ้น เจ้าสุมไผ่เด้อพุ้น อ้าว ยังมีอีกนะ แถวพุ้น กำลังมาอีก เด้ ไป ลง ตัวหนึ่งยังอยู่เทิงนี่ทุกคน อ้าว แม่นหยังบัดแลงมา เพิ่นมาหลาย เด้ๆ ไปบินไปแล้ว บินไปหาคู่มันแล้วพุ้น พุ้น บินไปพุ้น อ้าว มาตอนแลงเพิ่นมาดีแท้ <laughs> ยังมีอีกเลยฮะ ยังมีอีก กำลังบินขึ้นมา ย่านบ่ลงหานกต่อเฮาซะบ่ นี่แนวใด ไปลุ้นเบิ่งนำกันทุกคน พี่ ฮ้องอยู่แถวพี่ สะมาแถวพี่ ไป ลงไปลุ้นเบิ่งนำกันเนาะทุกคน เฮากำลังว่าสิลงไปยามเบิ่งนะทุกคน พอดีนกบินขึ้นมาพุ้น ยังอยู่แถวปลายไผ่แถวเฮือนพุ้นนะ ประมาณเจ็ดแปดตัวเนี่ย ยังบินขึ้นมาตื่มอีกได้ เพราะว่าตุ้มเฮาปะไว้พุ้นเลยพุ้น ยังงอยงอยงอยอยู่พุ้นนะ จนเต็มเลย มันมานะ แต่ว่าตุ้มเฮาปะอยู่ลุ่มพุ้น แต่ว่ามันก็ผ่านขึ้นมาทางตุ้มเฮาแหละ เดี๋ยวบ่ฮู้ว่าสิลงเข้าไปหานกบ่ เอาทึบอยู่หว่างเฮาเกาะมื้อเช้านี่นะ นี่ ฮ้องขึ้นเทิงพุ้นหมดเลย แต่ว่ายังพุ้น แถวปลายไผ่แถวนั้นพุ้น แคมคอกนกเฮาเนาะ มันจับอยู่แถวนั้น เลียนเต็มเลย มันบินขึ้นมาแนวนี้นะ ลงไปลุ้นเบิ่งเฮาว่าแหละ ทาบัดแรงๆ ลงไปยามเบิ่งบัดเดียว แต่จักสิหมานบ่เนาะ แต่ว่าตอนนี้มันขึ้นไปอยู่นำนกอยู่เฮือนหมดเลย ขึ้นไปเทิงพุ้นหมดเลย 4 โมงนะตอนนี้ ว่าสิลงไปกู้เลยนะ ไปเบิ่งตุ้ม ไปกู้ตุ้มเลย มื้ออื่นจึงไปลัดแต่เช้าอีก เพราะมันมาแล้วนี่ ทุกคน ตุ้มนกเฮาอยู่พุ้นนะ วางต้นไม้ขาวๆ เข้าไปในพุ้นแหละ มีตัวหนึ่งออกมาจับกออยู่ฮะ มันบ่ได้ไปนะหมู่มันนะ หมู่มันขึ้นไปเทิงพุ่นหมดแล้วยังมีตัวหนึ่งจับกอมาแงนอยู่ฮะเนาะ ห้องปิดไปเดียวปิดไปเดียวอยู่ สิพา FC ทุกคนลงไปเบิ่งนี่ตุ่มโตเฮานี่ เป็นแนวใด ก็ไว้แต่เช้าๆพุ่นนะ ย้ายจากบ่อนเทิงเฮือนพุ่นเนาะลงมาอยู่นี่ นกเฮาก็ยังฮ้องอยู่ได้ เสียงมันฮ้องอยู่เนาะ เมื่อกี้ก็มาแถวนี้แหละแต่จักมันลงไปหานกเฮาแล้วบ่ ว่าเฮาว่าสิมากู มาเบิ่ง ได้ยินเสียงฮ้องฮ้องฮ้องขึ้นไปทางเฮือนนั่นเลยนะ ขึ้นไปเฮือนทางเฮือน เห็นมันบินผ่านไป หลายเติบอยู่เมื่อกี้นี่ ตอนเช้าก็ฝูงหนึ่ง ตอนแลงก็ฝูงหนึ่งเนาะ ยังจับอยู่กกเทิงเฮือน ห้องบิดเบี้ยวบิดเบี้ยวอยู่ ยามมันบ่ลงหานกเฮาซะบ่ทุกคน เป็นแนวใด ว่าเขาเกาะต่ำอยู่นะ นี่ นกเขาก็ยังฮ้องอยู่ เป็นหยังวะ ยังคือเก่าทุกคนตุ่มเขานะ มันลงมาหานกเขามันขึ้นไปแต่เนี่ยเมื่อกี้ก็ อ้าว มันขึ้นจากนี่ไปนะเมื่อกี้นี่ก็ได้ ตุ่มนกเขาก็ยังอยู่ มันขึ้นจากนี่ไปเลยมันมาทางนี้ไปนี่ มันบ่สนน้ำนกต่อเลยวะ มีตัวสองตัววะยับออกก่อนเนาะทุกคน พุ่นไปนั่งจอบอยู่กกไม้แถวพุ่น เทื่อมันยังลงมาบ่ นกเขายังฮ้องอยู่เพราะมันก็ยังอยู่แถวเทิงเฮือนนะ มันอยู่แถวเทิงเฮือน ฮ้องทั่วเลยทุกคนแถวเทิงเฮือนนะ ฮ้อง แจนี่แจพี่ แจทั้งพี่ แต่เฮาสิเกาะไว้เนี่ย คานเอาขึ้นเฮือนเนาะ ลองเกาะปะนี่มันสิวนกลับมาบ่ หรือมันสิหนีเลย เฮาทึบพุ่นนะเกาะอยู่เนาะต่ออยู่ มื้อเช้ามันมามันเข้าหั่นนกเด้บินพุ่น ฮ้องแถวนี้ พุ่น พุ่นเสียงมันนะ ขับด้วยแถวเฮือนพุ่น นั่งอยู่นี่ก็โดนเติบเลยทุกคนจอบว่ามันสิลงกลับคืนมานะ จังมันยันบินไปพุ่นเลย น้อยจึงไปกูตุ้มเขาเนาะ นกเขาก็ยังห้องอยู่ได้ แต่มื้ออื่นเขาสิมาลัดอยู่วังนี้แหละแต่เช้าวังเขาเกาะนี่แหละ เกาะวังทึกๆเนาะตอนเช้า มีแต่เสียงนกต่อเขานะ ยังห้อง มื้ออื่นจึงมาลัดมาแต่เช้าเกาะลัดไว้เลย นั่งเจาะเบิ่งอีกจักบึดหนึงเนาะ แล้วจึงไปกูตุ้มจึงเมื่อทุกคน มื้ออื่นพู้นแหละ จึงมาลองใหม่ กูเรียบร้อยแล้วทุกคน มื้ออื่นจึงมารุ่นใหม่เนาะ มื้อนี้มันหนีไปนอนเมื่อเลยนะ พู้นแหละต้องหาหมากมาใส่เนาะเอ็ดคักๆเบิ่งมื้ออื่น มื้อนี้เฮาบ่มีหมากนะ หาก็ได้มาตอนสวยเนาะหมากเฮาย้ายมาพี่จึงมีหมาก มื้ออื่นก็ มาเกาะวังเก่าแหละ คันอากาศดีก็มาแต่เช้าเนาะมาเกาะ มองมืดมื้อนกก็ คลิปนี้เราก็สิจบลงเพียงเท่านี้เนาะทุกคน ฝากทุกคนไปกดไลค์กดติดตามให้แน่เด้อ FC ใหม่ FC เก่าเนาะเข้ามาเบิ่ง ไปเจอกันคลิปหน้าเนาะ